นักศึกษาประชาชนในจังหวัดมหาสารคามทยอยมาฉีดวัคซีนกันต่อเนื่องที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม หลังจากหอการค้าจังหวัดมหาสารคามร่วมกับโรงพยาบาลมหาสารคาม จัดกิจกรรมกระตุ้นประชาชนครับสร้างภูมิคุ้มกันโควิด สิบเก้า สุ่มจับรายชื่อผู้ที่มาฉีดวัคซีนสัปดาห์ละสองคนลุ้นรับสร้อยคอทองคำน้ำหนักครึ่งสลึงพร้อมกับข้าวสาร ห้า กิโลกรัมกลับบ้าน ผู้ที่มาฉีดวัคซีนก็ยอมรับว่ากังวลใจกับผลข้างเคียงแต่สุดท้ายก็ต้องมาฉีดเพื่อป้องกันตัวเองสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ ส่วนบรรยากาศการฉีดวัคซีนเข็มแรกให้ประชาชนในจังหวัดร้อยเอ็ด มีคนที่เข้ามาฉีดเพียง สี่ร้อย คน ส่วนใหญ่ให้เหตุผลว่าต้องการรอวัคซีนทางเลือกแต่รอไม่ไหว บางคนบอกว่าเป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบแม้จะยังไม่มั่นใจในวัคซีนที่มีอยู่แต่ก็จำเป็นจะต้องมาฉีดเพราะว่าหลังจากเปิดเรียนหลานอาจจะนำเชื้อมาติดได้ที่จังหวัดนครพนมครับเป็นจังหวัดที่ฉีดวัคซีนเข็มแรกกันน้อยที่สุดแต่จังหวัดได้เร่งหามาตรการสร้างความเชื่อมั่น คาดหวังว่าจะกระตุ้นการฉีดวัคซีนเข็มแรกให้ได้ร้อยละเจ็ดสิบภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เพื่อเตรียมจะจัดงานเคาน์ดาวน์ปีใหม่